น้องพีเจเที่ยวทะเลครั้งแรก ยิ้มจนหมดพลัง น้องพีเจสี่เดือน เที่ยวทะเลครั้งแรก เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวน้องพีเจก็อายุครบ สี่เดือนแล้ว โดยล่าสุดคุณแม่จุ๋ยและคุณพ่อพุฒิได้โพสต์ ภาพพร้อมแคปชั่นว่าพีเจ ในวัยสี่เดือนไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย แล้วไปจุ่มทะเลครั้งแรกครับผม อย่างที่เห็นหัวเราะจนพลังหมด จบด้วยเติมนมแม่ริมเลครับ ถึง ได้ว่าใครที่เห็นภาพนี้ก็ต่างพากันตกหลุมรัก ในความน่ารักของน้องพีเจกันทั่วบ้าน ทั่วเมือง เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น สมกับการรอคอยลูกคนแรกนั่นเองค่ะ ตอนนี้ลูกชายน้องพีเจจะสี่เดือนแล้ว จนกลายเป็นผู้ชายที่ร้องไห้ง่ายมาก ป้อนนมลูกอยู่ก็ไหลจ้ำม่ำอ้วนดีครับ และผมก็เยอะมาก ตอนนี้เริ่มจะเป็นทรงรากทราย ถามว่าเห่อะไหมก็เห่อะครับ เพราะว่าเป็นลูกคนแรกแล้วเราทั้งคู่ก็เป็นคู่ที่อยากมีลูกกันมาก พอมีจริงๆก็ดีใจ นั่งป้อนนมช่วงเดือนแรกนั่งป้อนๆไปก็มาซะงั้น คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม เขาอยู่กับเรา ตั้งแต่มีลูกผมรู้สึกว่าผมไหลเร็วกว่า จำโมเมนต์ตอนอยู่ในห้องได้คือได้ยินเสียงร้องปุ๊บ ผมไหลเลยแบบไม่รู้ตัว มันเป็นความรู้สึกแห่งความดีใจ เรื่องการเลี้ยงเราก็ช่วยกันครับ เพราะว่าคุณจุ๋ยเขาก็หนักอยู่แล้ว ไหนจะต้องปั๊มนมเลี้ยงลูก ส่วนผมก็มีหน้าที่ป้อนนมพาเรอพานอนช่วยอาบน้ำลูก ยอมรับกลัวการเช็ดอึลูก แต่พอมีลูกจริงๆ ทำได้สบายมาก ตอนแรกผมกลัวการเช็ดอึมากเลย พอได้มีลูกเป็นของตัวเองมันต้องทำ มันเหมือนข้ามสิ่งที่เราไม่อยากทำไปโดยไม่มีข้อแม้อะไรเลย เช็ดได้ อึเลอะมือก็สบายมากครับ พอได้มาเป็นคุณพ่อรู้สึกว่าชีวิตเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็คิดเยอะขึ้น ไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเรา มันคิดถึงลูกด้วย มันมีความโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง ที่เมื่อก่อนมีรุ่นใหม่ออกมาก็จะซื้อ รู้สึกว่าของมันต้องมีแต่เดี๋ยวนี้ต้มน้ำแล้วชงได้เลย เน้นสะดวกเน้นเร็วครับ ตอนนี้หัวเราะ ชมภรรยาจุ๋ยวรัทยานินคูหาเลือกมาเป็นแม่ของลูกไม่ผิดจริงๆ เราเลือกไม่ผิดจริงๆ ทุกวันนี้ยังบอกเลยว่าการเป็นคุณแม่นี่เหนื่อยมาก เราเห็นจุ๋ยตั้งแต่อุ้มท้อง เราอยู่ในช่วงของการมีลูกยากมาสามปี อุ้มท้องอีกเก้าเดือน พอกำเนิดออกมาความเป็นแม่ก็ต้องปั๊มนม ต้อง โน่นนี่นั่น เราเห็นความเสียสละของเขา เราก็รู้สึกขอบคุณเขามากๆ ที่เขายอมเสียสละตัวเอง ที่เขายอมมีลูกให้เรา และทำให้เรารู้สึกรักแม่เรามากขึ้น เพลงค่าน้ำนม มันเด้งขึ้นมาเลยตอนที่เขาต้องทำอะไรเพื่อลูก